เราไดโนเสาร์นะครับ ตอนนี้เราปั้นได้ทั้งหมด 230 สายพันธุ์นะครับ ประมาณ 814 ตัวที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ยังคงปั้นอีกเรื่อยๆครับครบทุกสายพันธุ์นะครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ เขามีตัวใหญ่ๆแล้วก็มีปาก เหมือนอูฐเลย อีกัวโนคอน ตัวใหญ่มาก ใหญ่ขนาดไหนนะ อ้อ น้องตูนยังเตี้ยกว่าท้องของน้องอีกัวโนคอนอีกนะคะ น้องตูนชอบไหมลูก เป็นน้องเจ้ายังก่อ ตีนไผ่ก่อนนอ ตีนไหนน้องเจ้า
นี่แหละไปจับมือเลยน้องเจ้าดูน้องตุน
มือไหนน้องเจ้าอยู่ใจนอ
ตุนไปเบิ่งนับเล็บเลยน้องเจ้าดูไม่จักเล็บ นับไปตั้งไหน
ไดโนเสาร์มีจักนิ้วนอ
ยางไม่ผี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 มาถอดต้องผีไปพุ่น
one two three four น้องตูนเหนื่อยหรือยังคะ
ตุนเหนื่อยหรือยังคะ
เหนื่อยหรือยังลูก
ตุนเหนื่อยยัง เหนื่อยยังพูดกับป้าสิ
เมื่อไหร่เราจะกลับไปถึงห้องทิ้งถึงรถเราล่ะลูกอู้ดูตุนเลยดูไดโนเสาร์ตัวนี้สิทำไมมีหางอย่างนี้ล่ะ เป็นแผงยาวๆเลยอู้ หางของมันถึงไหนนะ ไดโนเสาร์ตัวนี้เขามีชื่อว่าบาจาคอซอรัส บาจาคาซอรัส โอ้ตัวเบลเลอร์เลยสูงมากๆเลยล่ะ ถ้าเราเจอตัวจริงเนี่ยต้องช็อกอย่างเงี้ยเลย
เนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูสวนดอกไม้กัน ดอกไม้สวยมากๆเลย โอ้ตรงนี้มีฟลามิงโกด้วย นกฟลามิงโก เต็มไปหมดเลย สวนที่นี่สวยจังเลย ไปดูน้องตูนไปดูฟลามิงโกดู ว้าว flower สีอะไรคะลูก น้องตูนนี่สีอะไร
Purple
ดอกไม้สีอะไรคะ
อย่าไปเด็ดของเขาค่ะลูก
โอ้ my god เอาละ ตอนนี้เราก็จะเดิน กลับไปดูไดโนเสาร์ที่สวนตรงกลางกัน มีไดโนเสาร์เยอะแยะมากมายเลยล่ะ น้องตูนเห็นไดโนเสาร์ไหมคะ
โอ้ยออกไข่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
ไดโนเสาร์
นี่เราหลงเข้ามาในยุคดึกดำบรรพ์หรือยังไงนะ คาโนทอรัส ตัวใหญ่มากๆเลยล่ะ
ว้าวติมมันป่านะ ไม่กินไม่ใส่ กินมันก็อาจจะใคร
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ ตัวใหญ่มากเลย โอ้ โอ้
ว้าวมันอ้าปากอย่างเดียว
ฟันเยอะมาก ฟันเยอะมากมากเลย
ว้าว โอ้กินไม่กิน
มันคือไทแรนโนซอรัส เร็ก ดูตัวนั้นเขาสิ ใหญ่มากมาย สไปโนซอรัสตัวใหญ่มาก โอ้ยเจ้าตัวนี้คำรามน่ากลัวมากเลย เห็นฟันมันหรือเปล่าล่ะ โอ้ น้องตุนกลัวแล้ว ไดโนเสาร์เต็มไปหมดเลย มันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะ สไปโนซอรัส โพสโตซูคัส คอนคาบิเนเตอร์ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
ยายน่ะไปแชร์สตอรี่ที่เราย้ายเบิ่งไอ้ไลฟ์สดบ่เป็น ยายเขาไปหน้าเฟซบุ๊ก นั่นย้ายสิเข้าไปถึง
น้องตุนเอาลูกไดโนเสาร์ไปเลี้ยงที่บ้านเราไหมลูก เอาไหมคะ เอากี่ตัวลูก น้องตุนอยากได้ลูกไดโนเสาร์ไปเลี้ยงกี่ตัวคะ ฮะ หนูจะเอาตัวนี้เหรอ
แม่บิวตัวเป็นแม่นั้นจะดู ไง
โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่จังเลย ตัวนี้พันธุ์อะไรเนาะ เสียงร้องเสียงดังด้วย
ให้พ่ออุ้มให้พ่ออุ้มแม่ก็เมื่อยแม่เป็นลม ไอ้มาเฟียกับพ่ออุ้มนี่ คือว่ายาวคืออ้ายลูก บ่เก่งเลย ถ่ายรูปเลยเขาจะถ่ายรูปเลย
แม่เอาอยู่เนี่ยน้องจ๋าจ๋าจูนดี
เอ็กมอนโตซอรัส ไดโนเสาร์สีน้ำเงิน
ไปหาไอ
มากันเยอะแยะมากมายเลย
ไปหาไอ
ไปดูกัน อ๋อ ตัวนี้เขาเรียกว่า เซราโตซอรัสนะ
ไปหาไอ
เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกัน ทำไมแถวนี้ถึงมีแต่ไดโนเสาร์กินเนื้อนะ น่ากลัวจริงๆเลย อ๋อ นี่ไดโนเสาร์กินเนื้อนี่ โอ้กินผักก็ไม่ใช่ เขาเรียกอะไร ไดโนเสาร์กินพืชนะ แล้วก็มันก็มีลูกด้วย เดี๋ยวคุณป้าจะพาน้องขึ้นไปดูไดโนเสาร์กินพืช อู้ออกมาจากไข่ด้วยแหละ น่ารักที่สุดเลย น้องตุนอยากได้ไหมคะ น้องตุนเอาไปเลี้ยงที่บ้านเราไหม ฮะ โอ้ โอ้ สวัสดีเธอชื่ออะไรอ่ะ ไปอยู่กับน้องตุนตุนไหม
เดี๋ยวนึงเด็ด้
โอ นี่ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะ มันคือไดโนเสาร์กินพืชใช่หรือเปล่า แต่ทำไมไดโนเสาร์กินพืชถึงฟันยาวล่ะ มันน่าจะเป็นไดโนเสาร์กินสัตว์ใช่ไหม อ๋อ มันชื่อไดโลโฟซอรัสนี่เอง มันทำไมหน้าตาเหมือนกิ้งก่าบ้านเราเลยลูก ขี้กระปอมอ่ะ น้องตุนรู้จักไหมขี้กระปอมอ่ะ นี่ไง ทำไมมันต้องอ้าปากอย่างนี้ด้วยนะ มันแผ่แม่เบี้ยด้วย เขาเรียกแม่เบี้ยหรือเรียกอะไรลูก <laughs> มันคือ ตัวนี้คืออะไรลูก โปโตเซราทอป อุ้ยน่ารักจังเลยน้องตุน เหมือนตัวที่อยู่ในไข่เลย เราจะจับมันไปเลี้ยงดีไหมคะ อู้น้องตุนเอาตัวนี้ไหม เอาตัวไหนไปเลี้ยงที่บ้านเราลูก เอาไหมคะ
เอา จีเจ้าไปแลมเบอร์
โอเค เอาสีชมพูไปเลี้ยงนะ อ๋อเราไปดูไดโนเสาร์ตัวใหญ่กันเถอะเหมือนยีราฟเลย หรือมันจะเป็นพ่อยีราฟกันนะ ชื่ออะไร แอกมอนโตซอรัสน้องตูนเห็นไหมลูกสีน้ำเงินนะ โอ้คุณป้าจะพาหนูไปซื้อไดโนเสาร์ไปเล่นที่บ้านดีไหมคะ มาทางนี้กัน อ๋อนี่ไงมันมีเพื่อนด้วยน้องตูนเห็นหรือเปล่าคะ ขยับมาอีกชนท่อเลย คึบ มุมนี้โอเค เห็นไหมลูก น้องตูนเห็นไหมลูก โอ้อย่าเพิ่งร้องไห้น้องตูนเห็นตัวนั้นไหม ไดโนเสาร์สีน้ำเงิน ดูน้องตูนดูตรงนั้นเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกฮะ โอ้ตัวนั้นด้วย น้องตูนอยากได้ตัวเล็กไหมเอาตัวนั้นไปเลี้ยงไหม เอาตัวนั้นไปเลี้ยงไหม เลี้ยงโอเค น้องตูนชี้
ไปเลี้ยง
ไหนตัวไหนน้องตูนตัวไหนตัวนั้นโอ้
ตัวนั้นไปเลี้ยง
เอาตัวไหนตัวนั้นเหรอตัวนกตัวนี้ ตัวนี้ น้องตูนชี้ตัวนั้นสิ เอาตัวนั้นเหรอที่น้องตูนอยากได้ในไข่เหรอลูก โอเคไหม
เอาตัวนั้นไปเลี้ยง
ตัวไหนคะ
เอาตัว
เอาตัวโน้นเลยเหรอ ตัวนั้นตัวใหญ่นะ
เอาตัวนั้นไปเลี้ยงนะ
เอาตัวน้อยไปเลี้ยงโอเค ไป เราไปดูตัวนั้นกันไหมตัวนั้นนะ มุมนี้ได้ไหมคะ ไปเอาตรงนู้นทำแม่บิว ยิ้มให้แม่บิวหน่อยยิ้มก่อน ครับ ไปเราไปดูข้างล่างกันเถอะ
เขาไม่เบิ่งตัวใหญ่ๆพุ่นลูกปะ
เราไปดูตัวใหญ่ๆกันตัวนั้นไหมลูก น้องคุณเอาตัวไหนคะ
แล้วแม่นแม่แล้วลูกไม่สิหลับแม่ก็สิหลับแล้วแม่เมื่อย
อุ้ย
อุ้ยตื่นตัวสีเขียวๆไหม
เห็นตัวเล็กๆไหม
ตื่นตัวเขียวๆหน่อยๆไหมลูกเอาไปเลี้ยงบ่ลูก
มาดูกันเรามาดูกัน ว้าว ว้าวว้าวน้องตุนเอาตัวนี้ไปเลี้ยงไหมคะ น้องตุนอยากได้ไปเลี้ยงที่บ้านเราไหม อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเขาชื่ออะไรนะตัวเล็กดีจังเลย
ป้าสิบ่จ้อยอยู่สิ
ให้คุณป้าซื้อไปให้น้องตุนเลี้ยงไหมลูกหืม โอ
คนไป้ตะก้อยแซ่บ
ขี้กระปอมน้อยเอาไปเลี้ยงไว้ก้อนไหมน้องตุน นี่ไงน้องตุนจ้าเอ๋ทำไมมันเยอะจังเลยนะ ดูตัวนี้สิใหญ่จังเลย เราไปดูตัวไหนกันคะ ตัวนี้ชื่อสเตโกซอรัสน้องตุนเห็นไหม น้องตุนเห็นตัวที่มีเขาไหมลูก เห็นไหมคะ โอ้ตัวใหญ่จังเลย น้องตุนเห็นไหมคะ มันชื่ออะไรนะ ยังไม่เห็นชื่อของมันเลย แต่หน้าของมันตลกมาก น้องตุนเห็นไหม อุ้ยตัวใหญ่ น้องตุนเอาตัวใหญ่ไปเลี้ยงที่บ้านเราไหมคะ เราจะเอาใส่ตรงไหนไปนะ แบดิโอซอรัสตัวนี้เลย น้องตุนยังได้ตัวนี้ใช่ไหมคะ ว้าว ตัวใหญ่มาก เราไปดูใกล้ๆไหม เฮ้ย ตรงโน้นก็มี น้องตุนเห็นตรงนั้นไหม ตรงนั้นก็มี โอ้โห
อุ้ยตุนตัวใหญ่แต่ตุน
ตัวใหญ่จังเลย โอ้โห เต็มโทรศัพท์คุณป้าเลยค่ะลูก 13 นาทีแล้ว เรายังดูไม่ทั่วเลย
เออน้องก็เลยเจ้าเฮ็ดแบบว่าไอ้ ต้องทาบรรยายแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งจังซี้นะ
แต่น้องตุนก็ต้องทำให้น้องตุนดูจริงๆไม่งั้นน่ะ
น้องตุนก็ชี้มือที่เดียว
ไม่งั้นน้องตุนก็ไม่ชี้ตามไง O X T O Venator คอถึงไหนเนี่ย
นางจะฟัง
คอถึงไหน
ไดโนเสาร์ลูกดูดิตัวบักใหญ่
โอ้คอยาวมากเลย แม่บิวทำอะไรอ่ะ แม่บิวเหนื่อยเหรอ แม่บิวเหนื่อย แม่บิวเป็นลมไปแล้ว
อ่ะดึงมาขึ้นมา โอ้ thank you
โอ้น้องตุนเก่งจังเล
thank you baby.
ย น้องตุนเก่งจังเลย